ก็หางานวิจัยเกี่ยวกับสิ่งที่มีรอบๆบ้านมาทดลองแล้วพอทดลองแล้วก็มันก็เกิดเป็นไอเดียขึ้นมาลองทำ พอดีมันมีโครงการของ U2T มาพอดี ก็เลยเอาสิ่งเนี้ยลองเข้าไปประกวดดูว่ามันจะพอไปได้ไหม เราก็เลยเริ่มชวนกลุ่มเพื่อนๆที่ทำงานในโครงการนี้ด้วย และกลุ่มเพื่อนๆที่ว่าเรียนมาด้วยกัน มาลองตั้งทีมขึ้นมาเพื่อนำไปแข่งขันกับโครงการ U2T ครับ เราเนี่ยต้องการเป็น Social Enterprise ครับ คือองค์กรเพื่อสังคมด้วย เราอยากจะสร้างภาพลักษณ์ให้กับ Palm Packaging เนี่ยช่วยสังคมไปด้วย แล้วก็เราต้องการสร้างภาพลักษณ์ให้แบรนด์นี้ด้วย ว่าเป็นแบรนด์ที่มันรักสิ่งแวดล้อม เพราะว่าในตลาดตอนนี้แบรนด์รักสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันไม่มีแบรนด์ไหนเข้ามาทำร่วมกับชุมชนเลย โครงการนี้ก็ทำให้ผมเนี่ยมีส่วนไปช่วยยกระดับผลิตภัณฑ์ภายในตำบล
ภูมิใจนะครับที่เราจะได้เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างงานสร้างรายได้ให้แบบชุมชน ทุกคนจะได้มีรายได้เพิ่มขึ้นครับ
ครับ ครับ และมาจ้ง สมาชิกเรามีทั้งหมด 7 คนนะครับ จะแบ่งเป็น 3 ฝ่ายในโครงการ U2T นะครับ คือฝ่ายแรกคือฝ่ายพัฒนาผลิตภัณฑ์ ซึ่งจะมีผมเป็นแกนนำ ฝ่ายที่ 2 จะเป็นฝ่ายนำเสนอ ฝ่ายที่ 3 จะเป็นฝ่ายทำข้อมูลครับ
ผมไปอยู่เป็นส่วนของฝ่ายเทคนิคในการทำสื่อออกแบบสื่อหรือทำวิดีโอ PowerPoint ไป pitching ในการแข่งขันนะครับ
แนวคิดของ Palm Packaging นะครับ ประกอบไปด้วย 3 อย่างครับ คือ 1 เราต้องการเพิ่มรายได้ให้เกษตรกร โดยการรับซื้อทางปาล์มน้ำมันครับ ข้อ2เนี่ยในการผลิตกระดาษเนี่ยเราเนี่ยต้องการลดขยะชีวมวลในสวนปาล์มน้ำมันที่มันเหลือทิ้งจากการเกษตรครับ เราต้องการสร้างผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมครับ การสร้างผลิตภัณฑ์นะครับ เราก็ต้องจ้างแรงงานขึ้นมา จะเป็นการจ้างแรงงานภายในชุมชนครับ
ทางปาล์มครับเมื่อก่อนมันไม่มีมูลค่าเลยครับตัดแล้วก็จะเอาไปทิ้งในสวนปาล์มถ้าปริมาณมันน้อยมันสามารถทำเป็นปุ๋ยในสวนปาล์มได้แต่ถ้ามันเยอะมันจะเป็นขยะในสวนปาล์มครับ
เอาต้นนี้อะไรเตี้ยดี มันจะมีทางปาล์มขวางอยู่อย่างภาพนะครับเนี่ยทลายปาล์มมันจะอยู่ด้านในส่วนมันจะมีก่อนแทงเนี่ยเราต้องตัดก่อนไม่นั้นเราจะแทงแล้วมันไม่หลุดออกมา ยิ่งถ้าปีเยอะๆทางปาล์มน้ำมันก็จะยิ่งใหญ่ขึ้นตามอายุของปาล์มขยะมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆดังภาพเนี่ย อันนี้พอดีมันรกด้วยเพราะเขาเพิ่งตัดไม้ไป
พี่ครับ
นี่คือทางปาล์มน้ำมันที่เราใช้เป็นวัตถุดิบหลักในการผลิตครับ
สิ่งแรกคือเรารับซื้อทางปาล์มน้ำมันจากเขาจริงๆเราบุกไปถึงสวนเลยทางปาล์มน้ำมันที่เขาทิ้งอ่ะที่มันไม่เกิดประโยชน์เลยจากในสวนอ่ะเราเอามาทำให้เกิดประโยชน์จริงๆเราทำให้เขาเห็นพอเราขึ้นรูปผลิตภัณฑ์เสร็จแล้วเราส่งไปให้เขาในการพับขึ้นรูปใช่ไหมครับเขาก็ได้รายได้จริงๆ
ต้นแรกแม่ว่าโยทำไม่เลยทำเป็นปลือก็บอกว่าเขาทำต่างป่าไม่เป็นกระดาษป้าก็ไม่รู้เลยว่าเขาทำมันแบบน้อยนะถึงกับว่าเนี่ยเขาทำเขาพยายามก็น้าอยู่ตอนเด็กๆนะก็แปลกใจว่าทำได้ปลือแต่เขาก็ทำได้
เราก็จะผ่านกระบวนการปอกครับ เมื่อปอกมาแล้วจะเอาเฉพาะเยื่อขาวๆนี่ครับ หลังจากนั้นจะเข้าสู่กระบวนการที่2ครับ คือกระบวนการสับครับ โดยใช้เครื่องสับ ที่เราต้องการเป็น Social Enterprise เนี่ย ธุรกิจมันต้องเดินคู่ไปกับชุมชน เราก็อธิบายว่าเราเนี่ยจะมาเพิ่มรายได้ส่วนไหนให้ชาวบ้าน แล้วก็เราก็บอกด้วยว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยจะสร้างอะไรให้กับสังคม ตอนแรกเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยจะสนใจเพราะว่ามันเป็นสิ่งใหม่แล้วเขาไม่รู้ว่าเขาต้องทำอะไร แต่ว่าเมื่อเราได้ให้เขาทำเรื่อยๆ แล้วก็ผลลัพธ์มันก็เห็นเป็นตัวเงินขึ้นมา เขาก็รู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันไม่สูญเปล่า
หลังจากที่เราเริ่มมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ขึ้นไปเรื่อยๆครับมันก็ทำให้รู้ว่าชุมชนเขาเริ่มตอบรับเขาเริ่มเห็นว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันคืออะไรซึ่งมันเกิดรายได้จริงๆแล้วเราลงมาตรงนี้ก็คือเราลงมาพัฒนาชุมชนจริงๆครับเราลงไปสู่ชุมชนจริงๆ
แต่วันไหนราคาปาล์มลดลงเนี่ยชาวบ้านก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้นคนที่ไม่มีสวนปาล์มเขาอาจจะไปหาทางปาล์มมาขายโรงงานพวกเด็กๆเหล่านี้ได้
การที่ว่าเราได้ลงพื้นที่ได้พูดกับชาวบ้านจริงๆสร้างรายได้ให้เขาได้เนี่ยเรารู้สึกแบบผูกพันกับเขามากขึ้นครับ
ก็แม่ว่าเก่งนะเด็กรุ่นนี้นะรู้จักมีอาชีพรู้จักสร้างตัวอะไรแบบนั้นไม่เคยเห็นเคยทำมัน
โครงการ U2T เนี่ยทำให้ไอเดียมันชัดเจนขึ้น มีพี่เลี้ยงสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนมาช่วยให้คำปรึกษาคุณภาพของผลิตภัณฑ์ แล้วก็ด้านภาพลักษณ์ของผลิตภัณฑ์ แล้วก็ให้แนวคิดว่าควรจะเดินไปทางไหนบ้าง
Hackathon เนี่ย มันเหมือนรางวัลการันตีแบรนด์ของเราด้วยครับ มีการการันตีการแข่ง Hackathon เป็นแชมป์ระดับภาคใต้อันนี้คือระดับหนึ่งแล้ว พอเราขึ้นไประดับประเทศเราได้แชมป์อีกทำให้ผลิตภัณฑ์ของเราเป็นสิ่งที่น่าเชื่อถือขึ้นมาครับ
ก็ต้องเสริมดีมากได้ทำงานแล้วก็ได้คิดค้นอะไรขึ้นมาต่างๆเนี่ยก็ดีมากนะไม่เฉพาะมอทักษิณนะหลายๆเองนะพอดูที่เขาประกวดกันนะโอ้เก่งๆทั้งนั้น
จริงๆ Palm Packaging เนี่ยขายถุงกระดาษไปได้แล้วกว่า 10,000 ใบครับ ในตอนแรกเนี่ยเราเจาะตลาดแค่ภายในจังหวัด โดยการไปจับคู่กับผลิตภัณฑ์โอท็อปด้วยกันที่มีอยู่ในจังหวัดครับ สร้างภาพลักษณ์ร่วมกัน เราก็ไปทำเป็นบรรจุภัณฑ์ถุงกระดาษและก็กล่องกระดาษให้พวกจัดงานสัมมนาในจังหวัดพัทลุงเอง หรือว่าร้านชากาแฟอะไรประมาณนี้ครับ
พ่อแม่ได้ภูมิใจนะเพื่อนฝูงได้ภูมิใจว่าเก่งกันนะน้องทีมนี้เขาเก่งสร้างชุมชนได้ต่อไปข้างหน้านะแม่คิดว่าทำให้สำเร็จ
อยากเห็น Palm Packaging เนี่ยอยู่ในถังขยะเต็มไปให้เต็มไปหมด เพราะว่ามันจะได้ทดแทนถุงพลาสติก
เราไม่ได้อยากจะมีรายได้อยู่แค่องค์กรเดียว อยากให้แบบทั้งจังหวัดทั้งประเทศพัฒนาเพิ่มขึ้นกับเราเหมือนกันครับ